โอ้ไม่มีใครอยู่ข้างนอกไหมผมติดอยู่ข้างในนี้ใครก็ได้ช่วยผมที Help me please เฮ้ยจะเอายังไงต่อดีล่ะครับทุกคนประตูมันล็อกกะจะหาบ้านคนเพื่อปลดทุกข์ซะหน่อยแต่อยู่ดีๆประตูก็ล็อกเฉยเลยโอ้ยเอาไงดีล่ะทีเนี้ย โอ้ยไม่ไหวแล้วปวดเออต้องหาอะไรมาทุบประตูบานนี้อย่างเร่งด่วนและนี่ป้ายอะไรอ่ะไหนดูดิ หากุญแจดอกสีดำมาเปิดประตูบานนี้อ้าวแล้วเวลานี้จะมานั่งหากุญแจได้ยังไงกันปวดขี้ไฟ โอ้ยไม่รู้จักเวลาเวลาเอ้ยเอาไงดีเอาไงดีฮัลโหลในบ้านหลังนี้มีใครไหมครับขอเข้าห้องน้ำหน่อยได้ไหมครับ ไม่ขี้ได้ไหมเนี่ยไม่ได้ต้องไปหาที่อื่นฮัลโหล เฮ้ยทุกคนรู้สึกบนตัวของจุ่นเนี่ยจะมีลูกศรสีเหลืองแล้วก็ชี้ตรงไปทางนี้หรือว่าลูกศรนี้จะชี้นำทางไปห้องส้วมโอ้ยงั้นก็ดีดิง่าเราก็เดินตามลูกศรไปเลยเฮ้ยว้ายนั่นมันคือคือผีใช่ไหมทุกคนเราเจอผีใช่ปะผีละคนวะเฮ้ยมันมาทางนี้แล้วก็ไปทางนี้ เฮ้ยนั่นไง ช่วยกันดูหน่อยดิครับว่าผีหรือคนนี่ แกตายว้ายถือมีดแบบนี้ไม่ใช่คนครับผีชัวร์อุ้ยมันแทงจุ่นด้วยอะครับทุกคนแกตาย เอาละครับทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่ในแมปไขปริศนาหาทางออกจากบ้านผีสิงแห่งนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรานี่นะครับไปหากุญแจมาเปิดประตูกันว้ายมันอยู่ตรงนั้น แกตายขอเสียบหน่อยโอ้ยดูดีครับเจ้าผีนั่นเสียบพุงโจรโจรติดพิษเลย มันตามจุ่นมาไหมมันตามจุ่นมาไหมแน่เจ้าผีตัวนั้นมีการแอบจุ่นด้วยคิดว่าเราจะไม่เห็นหรือไงโอ้ยเอาละเอาละเรารีบไปหากุญแจแล้วรีบออกไปจากที่นี่ดีกว่าเฮ้ยทั้งๆที่เราก็ปวดขี้แต่ตอนนี้ขี้ร้อนกางเกงแล้วครับทุกคนเฮ้ยห้องนี้มีหรือเปล่านะและมีผีโผล่มาอีกหรือเปล่าออขอกินขนมก่อนรู้สึกเมื่อกี้นี้ถูกเจ้าผีโจมตีเราครับผมอืมกินโป๊หิวเลือดขึ้นทันทีเลยโอ้และนั่นแสงอะไร อะไรอ่ะอุ้ย ตรงนี้ตรงนี้มันมีลูกศรชี้ด้วยอ่ะ โอ้ ไหนลองสำรวจดูสิ ว้าวเราเจอประแจครับผมเอาไว้ทำอะไรเอาไว้สู้ผีเหรอโอ้ยไม่น่าจะใช่น่าจะเอาไว้ซ่อมอะไรบางอย่างแน่ๆเลยอะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเปิดจืดมองซ้ายมองขวา รู้สึกเสียวผีโอเคทางโลกเราก็มาสำรวจห้องนี้ดูกันบ้าง เอ๊ห้องนี้ เหมือนน่าจะเป็นห้องครัวนะครับทุกคนแต่ประแจนี่เอาไว้ใช้ทำอะไรเนาะ เออ เอาไว้ซ่อมตรงนี้หรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเราลองเอาประแจนี่ทุบๆดูว่ามันจะซ่อมได้หรือเปล่านะครับเพราะว่ามันมีเครื่องหมายตกใจอะครับว้า ผี ผีมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามาเออ เรารีบไปซ่อมเจ้าเครื่องนี้ต่อเลยว้า เจ้าผีมา หนีไปหลบตรงไหนดีห้องนี้ละกันอืดปิดโอ้ยโอ้ยเกือบไปแล้วเกือบถูกผีหักคอตายโอ้ยเอาไงต่อเอาไงต่อห้องนี้มีอะไรหรือเปล่าเฮ้ยนี่มันห้องส้วมนี่นา ได้ไงได้ไง โอ้ยแต่ขี้รถกางเกงไปแล้วอ่ะเอ้ยโอเคโอเคเรามารีบหากุญแจกันดีกว่าครับทุกคนเปิดประตูมองซ้ายมองขวาอ่าทางโล่งไหนเฮ้ยนี่ป้ายอะไรอ่ะเนี่ย แกตายว้ายรีบปิดประตูโอ้ย ผีอะไรฟ้าดูยังหมาเลยโอ้ยปิดปิดโอ้ยหายละโอ้ยเอาไงดีอ่ะผีดักอยู่ข้างนอกอะครับทุกคนอะไรนะให้วิ่งกระโดดถีบผีและวิ่งหนีออกไปเหรอจะบ้าหรือไงจุนนี่ขาสั้นๆอยู่โอ้ยเอาไงดีเอาไงดีเฮ้ยเป็นไงเป็นกันลองสักตั้งหนึ่งเอาแล้วนะเตรียมตัววิ่งละครับว้าย ดูดิผีผีทำร้ายจุนรีบส่องรีบส่องอุ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วรีบส่องส่องส่องนี่แน่นี่แน่เฮ้ยรู้สึกว่าเจ้าผีมันบั๊กครับติด ติดแจกัน เจ้าผี แน่จริงก็จับให้ได้เดียวและแกจะหนีไปไหนเจ้าเด็กบ้า เราก็รีบไปหาของเลยครับเอ เดี๋ยวก่อนนะขอกินขนมก่อน ว้ายผีผี ขอโทษครับเมื่อกี้ผมผมไม่ได้ตั้งใจกวนเท้าคุณผีเลยครับโอ้โอ้ยตามมาไหมตามมาไหมโอ้ยเกือบไปแล้วโอ้ยน่ากลัวชะมัดเลยเฮ้ยพื้นเต็มไปด้วยเลือดโอ้ยเลือดน่ากลัวมากเลยครับทุกคนนั่นไงนั่นไงอึดปิดก่อนอึดนี่อีกหนึ่งคันโยกโอ้โห ฮ่าฮานผีเข้ามาไม่ได้แล้วครับแต่เรานี่ดันออกไปไม่ได้ทำไงดีอ่ะอุ้ยถ้าเกิดผีดักอยู่ข้างนอกขึ้นมาอุ้ย แล้วเราจะออกไปยังไงล่ะครับทุกคนโอเคเรารีบมาหากุญแจกันดีกว่าดูสิโอ้เราเจอคันโยกครับผมอ่า อย่าได้คันโยกอยู่พอดีเลยเอาไว้เปิดห้องนั้น แต่ประตูทางออกนี่มันจะต้องใช้กุญแจสีดำไม่ใช่เหรอ เอ๊ะเอาไงดีอะ โอเคเดี๋ยวเราไปเดินสำรวจดูที่อื่นหน่อยดีกว่าอืมผีไปแล้วครับทุกคน จังหวะนี้แหละมองขวามองซ้าย ยังอยู่เหรอเนี่ยนึกว่าไปผุดไปเกิดซะแล้วนี่ไงวางปุ๊บรีบเข้าเลยรีบเข้าเลยอุ้ยอุ้ยเกือบไปแล้วนี่จริงก็จับไม่ได้ดิเจ้าผี โอเครู้สึกว่าเจ้าผีนี่จะเข้ามาไม่ได้นะคะเพราะว่าขามันยาวเกินไป เอาล่ะจังหวะนี้แหละเดี๋ยวเราก็รีบหาของเลยตู้นี้มีอะไรไหมเฮ้ยเราเจอกุญแจดอกทองครับและรู้สึกว่าแมปไขปริศนานี้นะครับก็ทำออกมาดี เหมือนกันนะครับแต่ผีนี่ยังไม่ค่อยน่ากลัวสักเท่าไหร่นะครับผู้สร้างน่าจะลองสร้างแบบผีตาโตลิ้นห้อยจมูกแบนพุงยื่นอะไรประมาณนี้อาจจะน่ากลัวก็ได้นะครับแกอยู่นี่นี่เองบ่นอะไรจ้าเจ้าเด็กน้อยโอ้ไม่ อย่าทำอะไรจุดเลยครับเออโอเครู้สึกว่าผีมันเฮี้ยนจริงๆเลยเราจะต้องรีบหน่อยละไม่งั้นเราจะกลายเป็นผีอยู่ที่นี่โอ้ยมันมาแล้วมันมาอีกแล้วโอ้ยกัดไม่ปล่อยเลยนะเจ้าผีบ้าโอ้ยโอ้ยไม่มีประตูด้วยเลย เอาไงดีล่ะโอ้ยถ้าเกิดผีมันเข้ามาได้โจรนี่ตายคาที่เลยนะครับโอเคโอเครีบหากุญแจกุญแจอยู่ไหนกุญแจอยู่ไหนโอ้โห หีบบ้านขนาดนี้เริ่มจะหาตรงไหนก่อนดีล่ะเนี่ยโอเคโอเคเราลองรีบหาแล้วไหนดูดิมีอะไรไหมไม่มีโอ้ยกล่องตั้งเยอะตั้งแยะไม่มีของเลยเหรอเนี่ยเอาไงดีอะโอ้ยเราจะต้องรีบหาของเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเหมือนเจอ โอ้มีหีบตรงนี้ซ่อนอยู่นี่ไงไหนที่สุดโจรก็เจอกุญแจแล้วครับทุกคน ผีชอบซ่อนกุญแจนักใช่ไหมงั้นเราก็รีบออกไปจากที่นี่ดีกว่าเออผีอยู่ไหมเนี่ยเออขอกินขนมปังก่อน กินขนมปังเพิ่มหิว รีบวิ่งเลยครับเออนั่นนะผีอยู่ตรงนั้นนั่นไงประตูเออไปละเสียบเลยเสียบรูกุญแจนี่ไขและรีบออกไปจากที่นี่เลยครับทุกคนนั่นไงรถสปอร์ตสุดหรูของโจร เย้เย้เย้